ชาวสวนที่ตอนนี้ตกแต่งกันค่อนข้างกระหน่ำนะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ใช้รถยนต์ในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้รับชมกันนะครับ
Yeah. I think that I lost my mind, I was now spending time grinding on the things I write, fighting through the sleepy nights. And still, man, I'm getting screwed, haven't I paid my fucking dues? Algorithms pick and choose, we're all slaves to what they do. You could do anything that you want to.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์อีกเช่นเคยครับ อี พี นี้ก็จะมารีวิวรถชาวสวนที่ตอนนี้ตกแต่งกันค่อนข้างกระหน่ำนะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ใช้รถยนต์ในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้รับชมกันนะครับถึงงานไทยยางยนต์นะครับลูกค้าท่านนี้มีสวนหลายจุดจะต้องเข้าไปดูสวนเนี่ยคือจะต้องข้ามคลองเนี่ยประมาณสามคลองด้วยกันซึ่งถ้าไม่ยกเนี่ยรถประมาณครึ่งคันนะครับตอนที่ยังไม่ลดตอนที่เป็น standard นะฮะเลยจำเป็นจะต้องมาตกแต่งสไตล์แบบนี้เพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับผมเลยใส่ชุดยกคานสเต็ปยกชุดยกคานสี่นิ้วนะครับแบรนด์ยูนิคอนนะครับแน่นอนโช้คอัพ Subtank Profender นะครับสเต็ปชุดยกขึ้นสี่นิ้วเหมือนกันกับชุดยกคานนะครับเพื่อที่จะไป match ความสูงความยาว stroke โช้คให้เหมาะกับการใช้งานของรถคันนี้นะครับ
Master the chase, I'm a pass on the race. You could ask me the way I attack every day. I adapt and I change, never cap, and I say what I mean, I would think, and you know I'm here to stay like.
แล้วก็ลงด้วยล้อเป็นล้อลายแบลเล่นะครับรัดด้วยยาง บี เอฟ Goodrich เค เอ็ม สาม ขนาด สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สิบหก diameter ยางก็เฉลี่ยประมาณอยู่ที่ไซส์ประมาณ สามสิบห้า นิ้วนะครับหลังจาก set up ทรงก็จะได้ทรงประมาณนี้ก็ยังค่อนข้างดุสวยงามขึ้นลงยังง่ายๆอยู่นะครับ ส่วน part รอบคันก็จะเป็นบันไดข้างสั้นแล้วก็กันชนท้ายเป็นแบรนด์ไลโน่นะครับแบรนด์กลางๆในตลาดที่กระแสตอบรับก็ดีอีกแบรนด์หนึ่งจมูกสำคัญมากการข้ามน้ำคันนี้เลยลง snorkel เป็นแบรนด์ ที เจ เอ็ม นะฮะเป็นแบรนด์ออสเตรเลีย อีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ใช้รถยนต์ได้รับชมกันนะฮะท่านใดต้องการข้อมูลก็สอบถามเข้ามาถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากไทยยางยนต์เราวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ
For the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not.